สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ น้องในวัย 2 เดือนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะอ้วนปุกลุกแบบนี้ค่ะ วิ่งเล่นร่าเริงแล้วนะคะ แข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะ 2 เดือนแล้วค่ะ เด็กๆนะคะ น้องตัวนี้เป็นสีบูแทนค่ะ เพศผู้นะคะ นี่เลยนะคะ น้องกินอาหารเม็ดแล้วไม่ต้องแช่น้ำนะคะ กินอาหารได้หลากหลายค่ะ แล้วก็วัคซีนให้แล้วนะคะ เข็มหนึ่งถ่ายพยาธิแล้วนะคะ น้องพร้อมออกบ้านใหม่แล้วนะคะ เพศผู้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ สีลายแหลกแทนค่ะ น้องเป็นเพศเมียค่ะ น้องจะชอบ <laughs> เล่นรองเท้ามากเลย โอเคให้ลูกอ่ะ <laughs> คุณแม่ถอดรองเท้าให้เลย เนี่ยค่ะ เขาจะกัด เขาจะเล่นซนไปทั่วนะคะ อะไรดูดีๆเขาจะวิ่งมากัดค่ะ เนี่ยจะมาเล่นเท้าแม่ตลอดเลย นี่นะคะ บูแทนเพศผู้ค่ะ ส่วนน้องตัวนี้นะคะ เพศเมียค่ะ เนี่ยค่ะ อึ๊บอึ๊บเนี่ยเพศเมียนะคะ โอ้หลูหลูดื้อมากเลยลูก <laughs> เขาจะกัดแต่ขาแม่ป๋า <laughs> หนูลูก การกินของน้องนะคะ ตอนนี้กิน 3 มื้อค่ะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ การดูแลเฟรนช์บลูด็อกนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงใส่ใจน้องจริงๆนะคะ น้องจะแบบใส่ใจในเรื่องของอากาศค่ะ ช่วงแรกนะคะ เพราะเขาเป็นน้องหมาหน้าบี้เนาะ เราก็ต้องให้อากาศน้องแบบว่าไม่เย็นมากเกินไป เพราะถ้าเป็นหวัดแล้วเนี่ย ใช้เวลานานมากเขาก็จะหายนะคะ ก็ให้นอนอุณหภูมิปกติค่ะ ยังไม่ถึงกับต้องแอร์นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้น้องนอนแอร์เนี่ย สามารถใส่เสื้อวางผ้าห่มวางที่นอนให้น้องนะคะ แล้วก็ทำเป็น safe zone ให้น้องได้ค่ะ นะคะ แค่นี้เองนะคะ น้องเฟรนช์บลูด็อกในวัย 2 เดือนค่ะ อาบน้ำนะคะ ก็คืออาทิตย์ละครั้ง อาบน้ำอุ่นไดอุ่นให้แห้งค่ะ แต่ตอนนี้คุณแม่ก็เช็ดตัวให้น้องเอา น้องจะชอบกัดขามากๆเลยนะคะ <laughs> ดื้อมาก ดื้อมากเลยค่ะ <laughs> ฟันแหลมๆกัดเจ็บมากเลยค่ะ ชอบกัดขานะคะ อะไรที่ดุ๊กดิ๊กเขาจะชอบเข้ามากัดค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP